ปีใหม่ทั้งทีเป็นที่รู้กันนะคะว่าวันเสาร์ที่สองของเดือนมกราคม เป็นวันเด็กแห่งชาตินั่นเอง วันเสาร์ที่สองของเดือนมกราคม
What?
คำขวัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เขียนได้ถูกนะ ไม่ใช่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้ว ไม่ใช่ หกสิบสาม ด้วย ไม่ใช่ หกสิบสอง part สาม ด้วย คำขวัญวันเด็กประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีนี้ นั่นก็คือ
ตอนนี้ลูเซียมี membership แล้วนะคะ เริ่มต้นเพียงแค่ ห้าสิบ บาทเท่านั้น คุณก็จะได้รับสิทธิพิเศษมากมาย ไม่ว่าจะเป็นอีโมจิสุดแสนน่ารัก หรือคลิปลับสุดพิเศษที่มีแค่เราสองคนที่รู้ อย่าลืมมาสมัครกันเยอะๆนะ